สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Nala Crochet ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำกระเป๋าใส่โทรศัพท์มือถือนะคะสำหรับความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ สิบจุดห้า ถึง สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ ทั้งสองใบความกว้างเท่ากันค่ะ แล้วก็ความยาวนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดห้า เซนติเมตร ใบนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ขนาดจะต่างกันเล็กน้อยค่ะ วิธีการปรับให้เพื่อนๆปรับตรงส่วนที่เป็น X ตรงนี้นะคะ ตรงก้นกระเป๋าเนี่ย อันนี้ถักไปสี่ ส่วนตัวนี้ถักไปห้านะคะ อ่า ตรงช่วงที่เป็นลายนะคะ ตรงนี้ถักไปสิบ ตรงนี้ถักไปแปด แล้วก็จบด้วยการถัก X วนสาม สามรอบนะคะ ใบนี้แล้วก็ใบนี้สอง ก็คือวิธีการปรับจะใช้วิธีการปรับประมาณนี้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปปรับเปลี่ยนได้เองนะคะ ตามขนาดมือถือของเพื่อนๆเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ถักโซ่ทั้งหมด สิบห้า หลักค่ะ อันนี้ทำการล็อกไว้ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตอนนี้เราถักโซ่จนครบ สิบห้า หลักแล้วนะคะ ให้ถักไปอีกหนึ่งหลักค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราแทงลงไปนะคะ ที่โซ่หลักที่สองนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ทำการถัก X หรือ Single Crochet ค่ะ X ก็คือการถักควักธรรมดานั่นเองนะคะ หนึ่ง สอง ถักเรียงไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวพอหลักสุดท้ายเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราถัก X นะคะ จนครบ สิบสี่ หลักแล้วค่ะ หลักสุดท้ายเราจะทำการถัก X สามครั้งนะคะ ในหลักเดียวกัน ครั้งที่หนึ่ง แทงลงไปที่จุดเดิมนะคะ อีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่สอง แล้วก็แทงลงไปที่จุดเดิมครั้งหนึ่งนะคะ เป็นครั้งที่สาม ตรงนี้นะคะ หัวมุมนะคะ เป็นการถัก X ลงไปสามหลัก หนึ่ง สอง สาม สัญลักษณ์ที่ใช้ก็จะเป็นตัว W นะคะ ต่อมานะคะ เราจะวนกลับแล้วนะคะ อันนี้หลักแรก แทงลงไปแบบนี้เลยค่ะ หลักแรกเราก็ถัก X เหมือนเดิมนะคะ หลักที่สอง ถักเรียงไปเลยค่ะ ระหว่างที่ถักก็จะทำการเก็บไหมเส้นเดิมตรงนี้ด้วยนะคะ ถักเรียงไปนะคะ สิบสาม หลักค่ะ
ถ้าเรานับตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
ครบ สิบสาม หลักแล้วนะคะ หลักสุดท้าย หลักสุดท้ายนะคะ เราจะถักไป สาม ครั้งในหลักเดียวกัน แต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่เราขึ้นงานเราถักไปแล้วหนึ่ง อันนี้ถักไปอีกสองนะคะ รวมกันก็เป็นสาม ทำการเชื่อมนะคะ เพื่อปิดงานค่ะ ก็จบแล้วนะคะ หนึ่งรอบ ความยาวก็ประมาณ สิบ เซนติเมตรค่ะ ต่อไปแถวที่สองนะคะ แถวที่สองก็จะถักโซ่ขึ้นไปหนึ่งหลัก หลังจากนั้นนะคะ ทุกหลักเราจะทำการถัก X หรือ Single Crochet ค่ะ ถักเรียงไปเลย ไม่มีการเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทำการเชื่อมเพื่อปิดแถวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรอบที่สอง สามกับสี่ก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นการถัก X วนรอบเท่านั้นค่ะ ไม่มีการเพิ่มแต่อย่างใด เดี๋ยวเราจะข้ามไปที่แถวที่สี่เลยนะคะ ตอนนี้เราถักครบสี่แถวแล้วนะคะ แถวที่ห้านะคะ เราจะขึ้นในส่วนของลายค่ะ อันดับแรกให้เพื่อนๆถักโซ่ขึ้นไปก่อนสามแบบนี้ เรานะคะนับหนึ่ง สอง แทงลงไปในหลักที่สองค่ะ โดยการถัก double crochet double crochet ก็คือการถัก F นะคะ ดึงลอดผ่านทีละสองห่วง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง พันหัวเข็ม เราจะแทงย้อนกลับไปที่หลักแรกนะคะ ตรงนี้นะ ก็เหมือนถัก double crochet ธรรมดาเลยค่ะ แต่ว่าแค่ถักแทงลงไปถอยหลัง ทำให้พันหัวเข็ม นับ หนึ่ง สอง แทงลงไปนะคะ ตรงนี้ พันหัวเข็ม แทงถอยหลังนะคะ ย้อนหลังลงไป ถัก double crochet เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะทำการเชื่อมโดยแทงลงไปที่โซ่หลักที่สาม อันนี้ก็จบแถวที่ห้านะคะ ทำการเชื่อมไปที่โซ่หลักที่สามนะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ จนได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตสองแถวสุดท้ายนะคะ อันนี้ให้ถักโซ่ขึ้นไปหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็ถัก X ค่ะ หลักนี้นะคะก็ถัก X X ก็คือการถักควักธรรมดาหรือถัก single crochet นะคะ ถักทุกหลักเลยค่ะ เรียงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการเก็บไหมอย่างไรนะคะ ให้มันเนียนแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ตัดไหมออกค่ะ ให้เราข้ามมาหนึ่งหลักแบบนี้นะคะ ดึงลอดผ่านตรงนี้ค่ะ เอใช้เข็มขนาดเล็กลงมาค่ะ แบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะอาจจะมัดนิดนึงเพื่อให้มันไม่หลุดนะคะ แบบนี้ เราก็ทำการซ่อนนะคะ ซ่อนเราจะถักโซ่จนได้ความยาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการถักแบบนี้ค่ะ แทงลงไปนะคะ เรียงเลยค่ะจะทำให้โซ่หนาแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะใช้เข็มขนาดเล็กลงมานะคะ ทำการเก็บปลายให้เรียบร้อยค่ะ ก็ซ่อนไปเรื่อยๆนะคะ ตัวดอกไม้นะคะ ก็จะอยู่อีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ